นางจินตนาสุหงษา เกิดเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2519 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต กสบ วิชาเอกเคมี จากมหาวิทยาลัยนเรศวร ระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต วทม วิชาเอกเคมี จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เขตประสานมิตร ประวัติการรับราชการ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการ เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2548 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ่อแก้ววิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากำแพงเพชรเขต 1 ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ่อแก้ววิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 41 รวมอายุราชการ 11 ปี ปัจจุบันงานที่ได้รับมอบหมาย ครูที่ปรึกษาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 ครูที่ปรึกษาคณะสีเขียว สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ รายวิชาพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ รายวิชาเพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สอนกิจกรรมลูกเสือ วิสามัญ และรับผิดชอบชุมนุมวิทยาศาสตร์ โดยมีชั่วโมงการสอน 22 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติงานในหน้าที่พิเศษ ดังนี้ หัวหน้างานธุรการ หัวหน้างานแนะแนว ครูผู้รับผิดชอบกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ. ครูผู้รับผิดชอบโครงการพัฒนาทักษะการคิด คิดริเริ่มสร้างสรรค์ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ครูเวรประจำวันพุธ การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 การปฏิบัติตน ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย ในด้านการมีวินัยนั้น นางจินตนาสุหงษา ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่การสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นางจินตนาสุหงษา มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลัก ประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ด้วยความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม โดยสอดแทรกแนวคิดด้านคุณธรรม จริยธรรม แก่ผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัด กระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย และไม่เคยกระทำผิดกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง โดยไปใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง และร่วมเป็นกรรมการการเลือกตั้งต่างๆ รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน เช่น การร่วมใช้สิทธิในการคัดเลือกประธานนักเรียนของโรงเรียน มีส่วนร่วมอนุรักษ์ความเป็นไทย โดยการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย พร้อมร่วมงานประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษา และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เช่น การประดิษฐ์กระทงด้วยเศษวัสดุธรรมชาติ เพื่อง่ายต่อการย่อยสลาย การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ดำรงชีวิตตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล และทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง โดยเฉพาะนางจินตนาสุหงษา เป็นครูผู้รับผิดชอบงานแนะแนว ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้คำปรึกษา แนะแนวทางการศึกษา เพื่อให้เกิดความเข้าใจ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน นอกจากนี้ยังสามารถใช้อินเทอร์เน็ตและโปรแกรมพื้นฐาน สามารถรับส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์และประสานงานผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้อย่างประหยัด มัธยัสถ์ อดออม ทั้งการสร้างอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว มีการจัดทำระบบบัญชีและการออม ทั้งปลูกฝังและส่งเสริมความมีวินัยในการออมให้กับผู้เรียนอยู่เสมอ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ภูมิใจในความเป็นครูและองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นกรรมการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะ กรรมการการสอบโอเน็ต มีการศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพอยู่เสมอ เช่น การสร้างนวัตกรรมชุดกิจกรรมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เรื่องกระบวนการเปลี่ยนแปลงของโลก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 7 เล่ม มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ วิทยากรค่ายลูกเสือเฉลิมพระเกียรติ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่นักเรียน ชุมชน และสังคม ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ อย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้า สร้างสรรค์นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ และมีการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการแก่สถานศึกษาอื่นๆ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผน ประพฤติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ จนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับประเมินมีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนานำไปใช้ ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างครบถ้วน ตามองค์ประกอบ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ได้ครบทุกสาระ ทุกระดับชั้นที่รับผิดชอบ โดยสอดคล้องกับหลักสูตร ผู้เรียน และบริบทของชุมชน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาให้ถูกต้อง และเป็นแบบอย่างที่ดีได้ เน้นทักษะและกระบวนการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน สามารถเลือก ออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ ประเมินผล และพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ ถูกต้องตามหลักวิชาการ และเป็นแบบอย่างที่ดีได้ เอื้อต่อการเรียนของผู้เรียน มีแฟ้มสะสมผลงาน คัดสรร ของผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และของตนเอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ นางจินตนาสุหงษา มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น มีการประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาการต่างๆ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ โดยการเป็นวิทยากร และมีการเผยแพร่เอกสารทางวิชาการ ทั้งให้ความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบ ประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้ นางจินตนาสุหงษา ได้รับรางวัล 100,000 ครูดีจากครุสภา ประจำปีพุทธศักราช 2555 ได้รับรางวัลครูสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ดีเด่น งานวันครู ปี 2556 จากสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพครู และผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอไทรงาม รางวัลเพชรเสมาสามัญ 41 ครูมืออาชีพ ประจำปี 2556 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 41 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน จนได้รับรางวัลต่างๆ มีดังนี้ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ โทนเนอร์ใบกระเพรา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ 63 ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน เข้าร่วมการประกวดชุดแฟชั่นรีไซเคิล งานมหกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งที่ 24 ณ มหาวิทยาลัยนเรศวร ปี 2556 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ผลงานอันมีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ่อแก้ววิทยาได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษารักสิ่งแวดล้อม เพื่อลดภาวะโลกร้อน ประจำปี 2554 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการทดสอบความรู้ในเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ รางวัลชนะเลิศ การประกวดศูนย์การเรียนรู้พระราชกรณียกิจ และขยายผลพระราชดำริในสถานศึกษา ตามโครงการเทิดทูนสถาบัน และป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเทิดไท้องค์ราชัน จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีพุทธศักราช 2555 รางวัลสถานศึกษาเพชรเสมาสามัญ 41 ระดับเหรียญทอง รางวัลชนะเลิศ การประกวดภาพยนตร์สั้นระดับประเทศ จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ในโครงการโรงเรียนธนาคาร สานฝันนักการเงินวัยเยาว์ปีที่ 3 ประจำปี 2556 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับภาค ในการประกวดโรงเรียนธนาคารดีเด่น ตามโครงการสานฝันนักการเงินวัยเยาว์ปีที่ 4 จากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ผู้ขอรับประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตน และการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดี ให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และผู้ขอรับการประเมินขอขอบพระคุณคณะกรรมการ ที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดี แก่นักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ สืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ